สวัสดีพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มาครับเนี่ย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 พี่น้องเนี่ยเอ้ยเบิ่งไงพี่น้อง ผัดมาม่า ขี้เมา อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องผัดแบบบ้านๆเนาะ อันนี้คือฝีมือ เมียจ๋าครับผมหลังจากเลิกงานโมโหจะกินหยังเนาะพี่น้อง นี่แหละได้มาม่าเนี่ยมื้อนี้เอ้าเอาแบบง่ายๆเด้ ผักเข้าก็ตามที่เห็นนี่พี่น้องเนี่ยผักไอ้ คอดเนาะผักคอด แล้วก็มีอย่างเนี้ย ดอกไอ้ต้นกาท่านตะวันพี่น้องเอ้า ก่อนจะกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาจักหน่อยครับผมเอาจักหน่อย น้ำหวานขวดน้อยคือเอาละพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้ครับกินยำใดก็แซ่บยำนั้น เอ้า โอ้เอายิงหน่อยพี่น้องยิงหน่อย อ่ะเอาบางๆเนาะพี่น้องเนาะ เอา เนี่ยพี่น้องเห็ดหนาพริกเข้ามานี่ เอ้ยแซ่บๆเหมือนกันโอ้มีหมูมีมีหมูผมเนี่ยพี่น้องเนี่ยใส่หมู ฉ่ำๆเลยหมูเฮา อืมเอา อือ โอ้เป็นไงพี่น้อง อืม ผัก อันนี้ผัดใส่ผักกวางตุ้ง
ไฟมันแรง
หมูห่อฉ่ำๆหมูห่อฉ่ำๆ
เตรียมเครื่องไว้เลยเตรียมเครื่องไว้เลย
ตายสวยๆเลยพี่น้อง แซ่บ กวางตุ้งห่อกับหวาน
ลุงถามไปหาแหวน นิ้วเขาอะนิ้วเขาใส่นะ เขาไม่ได้ต้องเขาไม่ได้จะซื้ออะไรให้มันหรูหราแพงอะไรขนาดนั้นเขาถึงบอกเขาถึงพูดประมาณว่า ผมไม่ได้รวยผมก็ผมไม่ได้รวยนะแต่ว่า ไม่ได้ซื้อทองซื้ออะไรแค่นี้แค่ให้มันเป็นแหวนเพื่อขอคำมั่นสัญญาว่า
โอ้ เมียใจแซ่บบ่เนี่ย
ใช่
อืม มันห่อนพี่น้องเอ๊ะมันเย็นหน่อยเนี่ยไอตัวๆอยู่
มี moment ที่เขาแบบ เขาบอกป้าเขาบอกว่าเหมือนกำลังโดนเขาแอบ เขาบอกว่า เอ่อ อาจ มันจะใช่แต่ไม่ใช่มันยังไม่เป็นทางการ เขาลงไป เอาไปไหนเอาอันไหนอะเอาหม้อเทฟลอนหรืออะไร
อืมหมูเอา อืม ลืมไปว่ามีผักแซ่บหลาย
ไม่ต้องเรามีไก่แล้วป้าซื้อไก่มา เมื่อเช้าว่าจะไอ้นี่ว่าจะนำมาถามว่าเมื่อเช้าซื้อของอะไรเขาบอกซื้อข้าวด้วย เอาส้มตำให้ ก็เลย
อืม
วันนี้ก็มาถามเรื่องนี้เลยเขาก็บอกว่า อาจจะแค่ เสียงดัง
อืม
ไม่ได้ใส่ผักใช่ไหม
อืม อืมอย่ามือเกิน
แกผงอะไร ผงใส่
หมู
อืมใส่ใส่ซองเลยเพราะว่าเราใส่สองสองห่อใส่ซองใส่ซอง ข้าวปาก
ใส่เหนียวแล้วทีนี้ โอ้ใช้แบบหัวแบบ หัวมากเลย ใช้แล้วแบบ ไม่เคยเห็นที่โดนเลยอะ
ใส่นี้นะ ตามให้ไม่ถือนะ กระทะเนาะ เขาจะเฮ้ยกระทะยักษ์กระทะนั่น
อืม
เฮ้ย เพื่อนเหรอ
ปาดเล็บตัวเอง
โอ้ยบอกเลย
โอ้ยนึกว่าปาดอันนี้นะ นึกว่าปาดเผลอปาดโดนเล็บตัวเอง
โอ้โหเลย
อืม แซ่บพี่น้องมือแซ่บ อืม อืม อืม
ต้องคล่องแล้ว ต้องคล่องใช้ส่วนตัวแล้ว มีดกับกรรไกร
เมียจ๋า ขอซ้อนหน่อย เส้นมันเริ่มขีบเลยพี่น้องเส้นมันขาดเส้นเส้นหน่อย
อะไรอ่ะ
ซ้อนซ้อน
อะไร
ซ้อน
เอามาทำไมอ่ะ
เอามาซดเดี๋ยว
โอ้ไม่มีน้ำไม่สด
อืม
แก้เหรอ
อืม
เรากรรไกรไปไว้ไหน ไหน มาทำไมไม่รู้
ชอบพี่น้องมึงชอบ
เดี๋ยวถ้าเล็บฉีกจะเลือกเลยฉีก
ครับเนี่ย
ก็คือ
ขับรถมา
อ๋อแสดงว่าเอาไป ไปใส่ป้ายมันก็เอาไปตรวจเอาไปตรวจสภาพรถ เมื่อเช้าอ่ะ จริงๆเขาจะไปตรวจตั้งแต่วันที่ป้าลาแล้ว
อืม
วันนั้นอ่ะ เป็นวันนั้นอ่ะ
ทั้งหมดนี่หาห่อไอ้พี่น้อง ตอนลวกมึงคือยังมึงหน่อยๆนึงครับ
คือมันหมดแล้ว
ผู้ดีกิน อืม
ค่อยหวังว่า แล้วค่อยเก็บ
จับมือครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วน้องแบบ
ป้าป้าอย่ามองนะ
อืม สมอยาก ฟินขนาดนั้นมั้ยเนี่ย ขี้หมูกแตกแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยว่ากันเนาะ ฮะ อ๋อก็เน่า
ส่วนบีบมะนาวเอาวาง
อืม
โอ้ยป้านอนจะสามทุ่มแล้ว น้องน้อง
อืม แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวพี่น้อง สุดยอดหลายมือ ผัดแบบบ้านๆ อืมขี้เมาแบบบ้านๆมือมามา เจ้าแซ่บ อืม ฝีมือเมียจ๋า อืม นี่ต้องเฮ็ดได้เนี่ยพี่น้อง อืมพอดีกิน อืม อืม ฟังเสียงฝนไปแล้วมัน แห้งขึ้นแห้งขึ้น อืม เอาพี่น้องมา เนาะ คลิปนี้มือนี้ เอาไว้ทำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ อืมฝนก็มาแล้วล่ะ เสียงหลังปกเป๊กปกเป๊กแล้วบ่ค่อยเงียบเนาะ คลิปหน้าเอาไว้พอกันไหมเนาะพี่น้อง ก่อนจะเบิ่งคลิปหน้า ก็ซอย กดไลค์กดแชร์และกด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้บรรยากาศแบบนี้เสียงฝนแบบนี้ครับผมเป๊กก่อนแดกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ